มาแล้วมาแล้วหลังจากขนของมานะครับเบาหวานเพิ่นก็ขึ้นเพิ่นก็เลยพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ตามมาดูนะครับนะ ซึ่งก็ได้เลิกนะครับ จุดเทียนสอง ธูปสามนะครับ ตามประเพณี
เราก็มานั่งให้สวยงามเอาเก้าอี้มา
อ่านั่งให้สมสวยสมหน้าตาหน่อยครับคุณแม่บ้าน
ผมหน้าตาหน่อย
เออ อาลุงลุ่มยับเข้ามาอีกลุงลุ่ม นานละ นี่
อันนี้ก็ตั้งข้างบน นั่งเนาะหน้าตาเอาใส่อีกสองฝั่งหน่อย สองฝ่ายนะ
ก็มีทั้งอาหารข้าวหวาน นะครับ ผลไม้รากไม้นะครับอุดมสมบูรณ์น้ำปลาอาหาร อ่าสวัสดีครับ มานานยังครับแขกท่านผู้มีเกิบโอ้มีเกียรติ นะครับ ก็ ก็มีเราเราเนี่ยแหละครับ อยู่นี่ รถน้ำแข็งก็มาส่งแล้วนะครับนะก็เริ่ม ก็เริ่มจะคุณตาก็เริ่มจะกำลังจะทำพิธี ต้องผสมขมิ้นน้ำหอมมาครับคุณตานี่ครับ ครบแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้แขกแขกของเราก็
ภุมมาจายันตุเทวาชระทละวิชเมยขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังโยวานิพพานังสรณังคัจฉามิตุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังโยวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยวานิพานังสรณังคัจฉามินะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลติเขโนนะโมโอมาตยรัตสะรัตนตยสะทุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุปัตวะ นะโมกาลานุภาเวนะสุวติโหตุสัพพทานะโมกาลจเตเชนะวิติมิโหมิเตชวะ
เอ้ยคือบอกบ่ฟังแท้
อเสวนาจปาลนังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจาปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเปจกตาปุญญาตาตาสัมมาเปนิติจาเอตมังคลมุตตมัง
ว่าเจ้า
พาหุสัจจัญจสิปัญจวินโยจะสิทธิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมันตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทาลัสสะสังฆโหอนากุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจธรรมจริยาตยาตกานันจะสังฆโหนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อาลติวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมปมัตโตจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานาสสิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมหิจิตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพตมะปราชิตาสัพพทะโสติคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจีสเคสุวยังรัตตาทะเนนะนิกามิโนโคตมัสสะสนมิเตปฏิปตาอมตังวิงไคหารัตถามุทานิพุติงปุญชมนาอิตัมปิสังเกรัตนัง ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวิปัสสิสานมัตุจักุมันตัสสะสิริมโตสิกิสปินมัตุสัพพพุตานุกัมปิโนเวสพุสสะนมัตุนะหะตกัสสะทปสิโน นมัตุกะกุสันทัสสะมาลเสนะปมัติโนโกนาคมนัสสะนมัตุปมนัสสวุสีมโตกัสสะปัสสะนมัตุวิปมุตตัสสะสปติอังคีลสัสสะนมัตุสักยพุทธัสสะสิริปโต โยอิมังธัมมมะเทเสสีสัพพทุขาปนุทานังเยจาปิริพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตังวีตสารตาหิตังเทวมนุสสานังยังนามัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนัง มหันตังวีตสารตังวิชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันตินะโมเมสัพพุทธนังอุปนนังมหิสินังตันหังกโลมหาวิโรเมธังกโลมหายโส สารนังกโลโลกหิโตทีปังกโลชุตินทโลโกนทัญโยชนะปาโมโคมังคโลปริสาสโพสุมโนสุมโนทิโลเลวโตลติวัตโนโสปิโตคุณสัมปันโนปตุมุตโลสัตตะสาโลสุเมโตปฏิปุกโลสุชาโตสัพพโลกโคปิยาทัสสีนลาสโพอัฏฐทัสสี กาลุนิโกธรรมทัสสีตโมพุทโธสิทธัตโธสมโลเกติโสจะวัตตังวโลพุทโธจะวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิทธิสัพพหิโตสัทธา เวสภูสุขทายโกกะกุสันโตสัตวะโหโกนาคมโนลนันจโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยะปุงกโวเตสุหุชูเจ้าสุวโจจัสสะมุตุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโลจะอปกิจโจจะสันละหุกโวเต
หมวก ปาด
สันตินทริโยจะนิปโกจะอปะคโพกุเลสุอนันุกิโทนะจะโตชัยสิทธิทิมหิทิมหังคุณาปริมิตปุญญาติกาลสัสสะพอันตรยานิวรณาสมัทธัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอตุตระสตมังคลานุภาเวนะจัพพันนลังทิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุนะ นาว่าตามตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ชัยยะ มังคลัง ภูมิเทวานะ สักกาละ วันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนังสัพพะพลังโภชนานังสาลีนังสัปปริวานังอุทกังวลังอาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ สัพพทาหิตายะสุขายะสันติ อุเทวานังเตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโลคเย นะสุเขนะจะ ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้จัดเครื่องสังเวยกับพระชัยมงคล เจ้ากรุงพาลีและปวงเทพทั้งหลายขอให้ทรงเสวยกันอย่างสำราญเพียงพอกับความต้องการของท่านทั้งหลายแล้วข้าพเจ้าขอให้ท่านจงโปรดประทานเนรมิตและปลุกเสกอาหารเหล่านั้นให้เป็นมงคลให้กลายเป็นอาหารทิพย์เพื่อจะได้รักษาปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายของมนุษย์และข้าพเจ้าทั้งหลายกราบทูลขอสัพพยาและอาหารทิพย์เหล่านี้เพื่อจะได้แจกจ่ายกันกิน เพื่อเป็นทานและรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้มีอายุวัฒนะและประกอบด้วยสติปัญญาดีมีโชคมีลาภนานาประการขอพระองค์จงประทานสัพพยาและสิ่งของอาหารทิพย์อันเป็นมงคลเหล่านี้ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุสาธุ เมื่ออิ่มเอม เปรมปรีดา ในโภชนาหาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ท่านพระภูมิเทวา จงเสด็จขึ้น สิงสถิต ยังวิมานปราสาทใหม่ที่ข้าพเจ้า ได้จัดตั้งถวาย ให้เป็นที่ประทับประจำ เพื่อจะได้ช่วยกันดูแล รักษา สถานที่ ในเขตพระธรณีสถาน ข้าพเจ้าได้ตั้งศาล ขอเชิญท่าน ประทับ พระภูมิเทวา ชัยมงคล จงสถิตอยู่บนศาลหลังใหม่นี้ ขอให้ท่านจงช่วยเมตตาปกปักรักษานิวาสสถานในเขตเคหสถานบ้านเรือนของข้าพเจ้าทรัพย์สินของข้าพเจ้าและบริวารของข้าพเจ้าด้วย ความที่มีใจภักดีพร้อมด้วยเครื่องบัตรพลี ภักษาหารสังเวยดังเฉลยน้อมสุคนบนเครื่องหอมประพรมให้ได้ตั้งใจ บรรจงเป็นพิเศษขอให้เสด็จขึ้น ประทับ บนพระพลาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระภูมิเทวาสมดังเจตนา มโนสารบวงสรวงเทวสการเสวยโภชนาหารทั้งข้าวหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยยินดีขอให้พระชัยมงคล พระภูมิเจ้าที่ จงกำจัด พูดผีโป่งเปรตพลายอสุรกายกระสือกระหังปอบทั้งปวงสัตว์ที่ดุร้ายจงอย่าเข้าใกล้ คนที่หยาบคายไล่ไปให้พ้น ทั้งต้นไม้ที่เป็นอุบาทจันไร ขอให้ท่าน จงปัดเป่าออกไป ราชภัยอุบาทภัยโจรภัยอัคคีภัยโลคาภัยทุกอย่างทั้งหลาย ต่างๆนานา
ต่างๆนานา
ขอให้พระภูมิเทวา
ขอให้พระภูมิเทวา
จงรักษาหน้าที่
จงรักษาหน้าที่
จงกำจัดให้ขาดหาย
จงกำจัดให้ขาดหายอย่าให้สิ่งชั่วร้าย
อย่าให้สิ่งชั่วร้าย มากล้ำกลายลาวี
มากล้ำกลายเรา
ทุกโศกโรคภัย
ทุกโศกโรคภัย
อย่าได้เข้ามาในเขตเคหะนี้
อย่าได้เข้ามาในเคหะนี้
ทั้งพระชัยมงคล
ทั้งพระชัยมงคล
และท้าวกรุงพาลี
และท้าวกรุงพาลี
จงช่วยดลบันดาลแต่สิ่งดีๆ
จงช่วยดลบันดาล แต่สิ่งดีๆ
ให้เจ้าของบ้าน
ให้เจ้าของบ้าน
มีแต่โชค
มีแต่โชค
มีแต่ชัยกลายเป็นเศรษฐี
มีแต่ชัย กลายเป็นเศรษฐี
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเทินภูมิมัสมิง
ด้วยเทอญ ภูมิมัสมิง
ทิสาภาเค
ทิสาภาเค
สันติภุมมา
สันติภุมมา
มหิทธิกาเตปิตุมเห
มหิทธิกา เตปิตุมเห
อนุลักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโลคเย
อโรคเย
นะสุเขนะจะ
นะทัสเขนะจะ
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ยัสสานุภาวโต
ยัสสานุภาวโต
ยักขา
ยักขา
เนวทัสเสนติ
เนวัฏเสนติ
พิงสนัง
พิงสนัง
ยัมหิเจวา
ยัมหิเทวา
นุยุนชันโต
นุยุชันโต
ลัตตินทิวะ
ลัตติทิวะ
มะตันติโต
มัตตันติโต
สุขัง
สุขัง
สุปฏิ
สุปฏิ
สุขโต
สุขโต
จะปาปัง
จะปาปัง
นปัสสติเอวมาธิ
นัปปสติ เอวะเมติ
คุณูเปตัง
คุณเปตัง
ปริตัน
ปวิตัง
ตัมพะ
ตันพะ
นามเห
นามเห
พระภูมิเทวาพระชัยมงคล
พระภูมิเทวา พระชัยมงคล
ผู้ที่รักษาหน้าที่
ผู้ที่รักษาหน้าที่
ได้รับบัญชา
ได้รับบัญชา
จากเจ้ากรุงพาลี
จากเจ้ากรุงพาลี
ให้ทำหน้าที่ประทานพร
ให้ทำหน้าที่ ประทานพร
ให้เจ้าของบ้าน
ให้เจ้าของบ้าน
มีความถาวร
มีความถาวร
ตลอดไป
ตลอดไป
มั่งมีเงินทองข้าทาส
มั่งมีเงินทอง ข้าทาสบริวาร
บริวารทรัพย์พัสดุ
สรรพพัสดุ
สลิงคารทั้งเครื่องอุปโภค
ศฤงคาร ทั้งเครื่องอุปโภค
บริโภคมีอเนกอนันต์
บริโภค มีอเนกอนันต์
จงเจริญ
จงเจริญ
วัฒนาตลอดกาล
วัฒนา ตลอดกาล
ชั่วลูกหลาน
ชั่วลูกหลาน
เหลนโหลน
เหลนโหลน
อายุของตน
อายุของตน
ยืนยาวพร้อมทั้ง
ยืนยาว พร้อมทั้งเผ่าพันธุ์บริวาร
เผ่าพันธุ์บริวาร ผู้จงรักภักดีปราศจากสรรพทุกข์
ผู้จงรักภักดี ปราศจากสรรพทุกข์
สรรพโศก
สรรพโศก
สรรพโรค
สรรพโรค
สรรพภัย
สรรพภัย
ทั้งหลายไม่มาย่ำยี
ทั้งหลาย ไม่มาย่ำยี
มีบารมี
มีบารมี
ยิ่งยืนนาน
ยิ่งยืนนาน
ชัยมังคลัง
ชัยมังคลัง
พระวันตุเม
พระวันตุเม
ครับเอาโปรยดอกไม้ลงโปรยดอกไม้
ค่ะ
ใส่นะ
ยัง
เอาพวกเราก็มานะบริวารนะมาตรงตรงตรง ตอนตอน เนี่ยตัวผูก มังโนสัพพะนังนันทิวัตโนยะตวังโยหิชยโสสมังคะเลปลาติสานุเตติเสสตาวิโกคะเลปิเสเกสพุทธานัง อัคคปโตบมตติสุนัขตังสมังคลังสุปะปตังตุงติตังสุขโนสมุตโตเจสุยิทังตุมันโดยเสปตกินังกยกมังวจากมังปตกินังปตกินังมโนกมังสมิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวันดาลปันตเทปุระเตปุระติมสมิติสาปเกสันติพุตามเหติกาเตปิตุเมนุลคันตุอโลคเยนะสุขินะจะ ทักขินะสมิงติสาปเกสันติเทวามหิติกาเตปิตุเมนุลคันตุอโลคเยนะสุเขนะจะ
โอเค
ปัจฉิมัสมิงติสาปเกสันตินาคามหิติกาเตปิตุเมนุลคันตุอโลคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงติสาปเกสันติยักขามหิติกาเตปิตุเมนุลคันตุอโลคเยนะสุเขนะจะปุริมาทิสังทัตตาลัทโธ ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุปโกกุเวโรจัตุลาทิสาจัตตาโลเตมหาราชาโลกปาลายสสิโน เตปิตุมเหอนุลักขันตุอโลคเยนะสุเกนะจะอากาสถาจะภูมันทเทวนาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุลักขันตุอโลคเยนะสุเกนะจะสัทธาสุเตภวันตุเตสัทธาสุเตภวันตุโอ แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนกุญแจอยู่ไหน ลืมเอา ตรงนั้น อยากขาย
วันนี้เรามางานกันสิบคนบอก ใช่ไหม
ก็เป็นนั้นว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับนะ ซึ่งก็เป็นวันดี
วันนี้เรามางานกันสิบคนค่ะ
มือสั่นวัน
เหรอสิบเหรอ
มือสั่นวันดีนะครับ ก็ขอให้
เป็น number ที่แบบว่า
อ้า
มีความเจริญรุ่งเรือง
ว
มาสิบคนมาสิบท่านจริง
นะครับ เป็นบารมีให้ลูกให้หลานเนาะลุงป่าเนาะเข้ามา
ๆสองสามสี่
เฮ็ดงานก็สิได้กราบได้ไหว้เนาะ
ครับได้กราบได้ไหว้
แล้วก็วันที่สิบห้า
สิได้ออกได้เข้า
สิบ
ได้กราบไหว้เพิ่นทุกวัน
อืม หลังจากนี้ไปก็วันที่สิบห้าสิบหกเราก็จะ
ไป เป็น ปฏิกินังกายะกัมมังวจิกัมมังมโนกัมมังปฏิกินังปฏิกินังปณิเตปฏิกินังปฏิกินังนิกัตวะสารปันตาเทปฏิกิเนคำคนมันเนื้อรักไว้โอ้โหยิ้มไปเปื่อยเด้อแข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ รับน้ำมนต์ด้วยกันนะครับ
นุนาก็พิเศษนะแข็งแรงแข็ง
สวัสดีครับ